สวัสดีค่ะ ฟ้าใหม่ชาแนลนะคะ วันนี้ฟ้าใหม่พาทุกคนนะคะ มาเที่ยวอำเภอหนองกี่นะคะ จุดอีกจุดหนึ่งของอำเภอหนองกี่ที่มีชื่อเสียงและก็ทำให้ผู้คนผ่านไปผ่านมาแวะเที่ยวหนองกี่นะคะ ก็คือหาดปราสาททองค่ะ เดี๋ยวฟ้าใหม่จะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศหาดปราสาททองพร้อมๆกันนะคะ อันนี้คือบริเวณทางเข้าหาดปราสาททองนะคะ อันนี้คือด้านหน้าหาดนะคะ นี่คือหาดปราสาททองนะคะ นี่คือด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของหาดนะคะ จะมีป้ายบอกว่านี่คือหาดปราสาททองนะคะ นี่คือบรรยากาศของหาดปราสาททองนะคะ ทุกคนยามเช้านะคะ ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่สวยงามนะคะ ของอำเภอหนองกี่นะคะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศของหาดปราสาททองนะคะ ประชาชนที่นี่นะคะ จะมาออกกำลังกายและปั่นจักรยานที่นี่ เพราะว่าที่นี่ก็คือเป็นแลนด์มาร์คของอำเภอหนองกี่นะคะ หาดปราสาททองนะคะ ตั้งอยู่ตำบลเย้ยปราสาทอำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อำเภอหนองกี่เป็นอำเภอที่มีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็แหล่งพักผ่อนหย่อนใจเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะนี่คือบรรยากาศของหาดปราสาททองนะคะ สวยงามไหมคะทุกคน อันนี้คือบรรยากาศยามเช้านะคะ ที่หาดปราสาททองนะคะ ฟ้าใหม่ก็อยากพาทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศสวยๆ ยามเช้าที่หาดปราสาททองนะคะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ มาที่นี่นะคะ เราได้ทั้งสุขภาพ เพราะว่าเราสามารถวิ่งและออกกำลังกายได้อย่างมีความสุขนะคะ เพราะว่าหาดปราสาททองใหญ่โตมากค่ะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศรอบๆหาดนะคะ นี่คือบรรยากาศถนนนะคะ ถนนที่อยู่ที่หาดปราสาททองนะคะ ที่ฟ้าใหม่บอกว่าที่นี่เป็นแลนด์มาร์คเพราะว่าที่นี่กว้างขวางมาก เวลาเราจัดงานนะคะ จัดงานแบบปั่นจักรยานหรือวิ่ง เราจะมาจัดที่นี่นะคะ เพราะว่า เรามี บรรยากาศที่สวยงามและก็ มีถนนที่สวยงามเอาไว้ให้นักวิ่งหรือนักปั่นจักรยานทั้งหลายนะคะ ที่รักสุขภาพนะคะ มาที่นี่ได้นะคะ อันนี้คือ ฟ้าใหม่ขับรถพาดูบริเวณนะคะ เพราะว่าบริเวณใหญ่มาก ถ้าฟ้าใหม่ เดินก็คงจะ ใช้เวลานานนะคะ คลิปก็จะยาวไปนะคะ ฟ้าใหม่ก็พาขับรถดูบรรยากาศนะคะ ของหาดปราสาททองนะคะ สวยงามไหมคะ บรรยากาศที่นี่นะคะ มีทั้งต้นไม้ที่ร่มรื่นนะคะ แล้วก็สายน้ำที่เย็นและสวยงามนะคะ ข้างในเขาปิดนะคะ ไม่ให้เข้าน่าจะ มีอะไรสักอย่างนะคะ เดี๋ยวฟ้าใหม่ก็ จะจอดตรงนี้แล้วก็ถ่ายให้ทุกท่านดูบริเวณข้างๆนะคะ ข้างในวันนี้เขาปิดนะคะ เขาไม่ให้เข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็น บรรยากาศ ที่อันนี้เขาเป็นเขตพื้นที่นะคะเขาเขามีป้ายบอกว่าที่นี่คือเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำอ่างเก็บน้ำทุ่งกระเต็นนะคะเขาก็ห้ามห้ามจับสัตว์ทุกชนิดนะคะ ห้ามลงเล่นน้ำบริเวณที่มีน้ำลึกนะคะ แล้วก็ห้ามนำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงบริเวณที่กำหนดนะคะ อันนี้คือป้ายนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของหาดปราสาททองนะคะ ยามเช้าสวยงามมากค่ะทุกคนดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ สวยไหมคะทุกคนดวงดวงอาทิตย์ กำลังขึ้นนะคะ สวยงามมากค่ะนี่คือบรรยากาศนะคะ ของหาดปราสาททองเช้านี้นะคะ ที่ฟ้าใหม่อยากให้ทุกคนนะคะ มาเห็นหาดสวยๆของอำเภอหนองกี่นะคะว่าหาดปราสาททองสวยและงดงามแค่ไหนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศหาดปราสาททองที่ฟ้าใหม่พาทุกท่านมาชมนะคะ เป็นยังไงบ้าง สวยไหมคะ เพราะว่ามันเป็นหาดที่เป็นหาดเก่าแก่ของตำบลเย้ยปราสาทนะคะอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ฟ้าใหม่ก็มาออกกำลังกายด้วย ก็ ได้นำเสนอนะคะ ที่ออกกำลังกายและที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของอำเภอหนองกี่คือหาดปราสาททองนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเย้ยปราสาทอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามฟ้าใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ